ซะอย่างนั้น ข้าวกูไม่ให้กิน แผ่นดินกูไม่ให้อยู่ จะไสหัวไปไหน ไป ชาติชั่ว
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ลอย ช่วยมึงได้แค่นี้แหละเพื่อน
ขอบใจมึงมากนะเพื่อน
ช่วยยังนาน
ต่อไปนี้ กูคงไม่เจอพวกมึงบ่อยๆ ไปเยี่ยมกูด้วยนะ ยังไงกูก็ขอฝากเมียฝากลูกกูด้วยนะ
ให้โอกาสลากัน
កូនឯងក៏ប៉ុនតែកូនអញ ប្រពន្ធឯងក៏ប៉ុនប្រពន្ធអញ អូ ប្រពន្ធ
พวกไอ้อึ่งจบก
นวล
ណាទីអរេ
นวลดูแลตัวเองดีๆ นะนวล
มึงไปกอดทำไม
ต่อไปนี้
โอ้ย ตีប្រាស់ អូយ ตีប្រាស់
ไม่มีพี่อีกแล้วนะนวล แต่พี่อยากจะขออะไรนวลไว้ ข้อที่ 1 นวล ถ้าเกิดว่าลูกของเราเป็นผู้หญิง ก็ขอให้ได้แต่งงานเจอคนที่ดีๆ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย นวลบวชให้ลูกชายด้วยนะ
ได้จ้ะพี่ ฉันทำตามคำขอพี่นะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่านวลจะมีคนใหม่หรืออะไรยังไง นวลจงจำคำพี่เอาไว้ อย่าให้ใครเรียกลูกของเราว่าลูกขี้คุกนะนวลนะ
ได้จ้ะพี่
พี่รักนวลนะ
คุยกันเสร็จยัง
จะหมดเวลาของพี่แล้ว
วันไหนเขาจะเลียกันเสร็จ ก็ลา
นวลมากๆ กลับบ้านไปหาแม่นะนวลนะ พี่คงต้องไปแล้วนะนวล พี่รักนวล
มัวแต่กอด มาเนี่ยเลย มา เข้าคุกเข้าตารางได้แล้วมึง มา มา
ฉันจะไปอยู่ไหนล่ะพี่ บ้านฉันก็ไม่กล้ากลับ
รอ รอ
ฉันอายเขาจ้ะพี่
នាង ស្ដាច់ពេក យកស្តាងទៅ យកស្តាងទៅចៀមកូនទៅ។
ស្ដេចគេអូនចូលខ្លាំងវិញអស់ហើយ អានេះសល់តែស្នប់
ฉันจะไปอยู่ที่ไหน นะพี่
นวล เองจำคำของไอ้ลอยนะ เมื่อบอกว่าให้เองน่ะกลับไปหาแม่บานแย้ม ก็ว่าตัดบัวยังเหลือใย แม่น้องข้องน้องข้องบ้านก็คิดแต่โอนเนียง
มีอะไรเนี้ย
เหาะตะโรเมโต
จริงหรือเปล่าจ๊ะพี่
เฮ้ย
មកនេះមើលស្ដេច មកនេះមើល ឯងខើនឹងស្ដេច មកនេះមើល ហ៎ ចៃទៅ
ข้างนอกស្ដេចទៅจะแหกปฏิทินไอ้
ចៃទៅ
គាត់អើយ
អញមុតស្ដេច ចង់បានស្តាងនេះ បើឃើញស្តាងហើយក៏ប្រាស់យកទៅ នេះស្តាងយកទៅ
เงินเอาไปไหนแล้ว
នេះយកទៅ ចង់បានណាយកទៅទៅ
เอา ทำไมต้องให้เอาไป
យកទៅឲ្យស្តាងបើមានយកទៅណា
เอาไปก็ได้วะ
ចង់បានខ្លាំងណាស់ មុតមកងប់ណា
งั้นพวกพี่กลับกับฉันไหม ฉันไม่กล้าไปคนเดียวจ้ะพี่
បើហក់ទៅប៉ាមីផាត់ប្រាក់
មីផាត់ប្រាក់ แม่บานแย้ม
នោះហើយ แม่บานแย้ម យកចេះត្រីនាងអើយ កធើនហើយ ត្រីក៏ទីទៅជាហើយ ពុទ្ធនោះហើយ នេះ មួយ ពីរ បី ក៏នៅទៅហើយនាង
ទៅណា
ទៅរួមแม่บานแย้ម
និយាយអញលើ
มันจะดีใช่ไหมจ๊ะพี่
ជាហើយ ក៏ម៉ែឯងទូជាណាក៏ទេ
แม่
និយាយខុស กลับบ้านไปหาแม่ดีกว่า
พี่ไปกับฉันไหม
เดี๋ยวพี่สามคนจะไปด้วย
พี่ทั้งสามจะไปเป็นผัวนวล โอ้ เพื่อนนวล
เยอะนี่ นี่บ่ายขาอัน
งั้นพี่เราไปกันดีกว่านะจ๊ะ
โต รือคอรือเอาโม่ กระปงกระเป๋า โต โต เปาบุญจิ้น โม่ ได้บัตรติดใหม่ ได้บัตรติดกัน
โยนาตัวจรอดเราใหม่เนาะ
ได้รัว
สร้างความเสียใจให้กับนวลจันทร์ เจ้าลอยพอรักนั้นถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เราจะขอย้อนกล่าวมาถึงกับคุณนายบานแย้ม
โบราณก็พูดถูกเป๊ะเลยแกเอ้ย คนเรานะเลี้ยงลูกอะเลี้ยงได้แต่ตัว หัวใจเลี้ยงมันไม่ได้หรอก เดี๋ยวเนี้ยนู่น หนีตามผู้ชายไปอยู่ในเมือง ดีนะได้ข่าวว่ามันรับราชการอยู่ในเมือง ก็โล่งใจไปนิดหนึ่ง คิดว่าจะพาเมียไปอยู่ในวัดซะแล้ว ช่างมัน มันมีความสุข ฉันก็แอบดีใจ แต่ไม่เคยมาเลยแกเอ้ย ไม่เคยมาหาเราสักนิดเลย เป็นลูกอะไร ใจดำจริงๆ
เวลาเดียวกันกับที่กล่าวตอนนำนวลมาถึงบ้านคุณนายบานแย้ม
แต่ฝันไม่ค่อยดีเมื่อคืนแกเอ้ย ฝันว่าตูดชะโงกหน้าต่าง สงสัยจะมีเรื่องไม่ดีว่ะ
พี่ จะไม่กล้าเข้าไปเนี่ย มันจะดีใช่ไหมจ๊ะพี่
จะย้ายบ้านเช่าไปอยู่ด้วยหลังเก่าดีกว่า
เสียงคุ้นๆ เหมือนเคยได้ยิน
มีความขมขื่น ไอ้กับน้องเกลเฮ้ย ปากที่เดินใจពីทหารเกณฑ์គេហើយ គេហើយ อีนาดาราเฮ้ย
เอาเตร
โอ้ อยาก โอ้ อยาก ដើរទៅដើរមកក៏ប៉ះតែគ្នា គ្នាក៏អានោះក៏មកពេក អានេះក៏មកពេក អូ នាង ឯងនៅត្រេះហើយ អុយពួកបងចូលទៅមើលសិន ឯងទៅមើលមើល ឯងចូលមុន អញចូលក្រោយ យ៉ាងចាស់ហើយ
ចូលអុយ
ចូលទៅមើលថាម៉ែនៅអុយ
ចូលទៅមើល ចូលមុនចូលក្រោយ តែដាក់ពីក្រោយ ម៉ែចា ម៉ែ ម៉ែ
ใครแม่มึง